ยินดีต้อนรับสู่ ช่องดับจิต ช่องที่จะเล่าเรื่องลี้ลับวิญญาณตำนานชวนคุณขนหัวลุกไปด้วยกัน ก่อนรับชมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย เรื่องมันมีอยู่ว่า เก่งและเพื่อนๆประมาณ10 คน รวมตัวกันไปเที่ยวที่เกาะกูดจังหวัดตราด โดยจองที่พักเอาไว้บนเกาะเล็กๆใกล้ๆเกาะกูด ซึ่งเกาะที่ว่านี้ ก็อยู่ไม่ห่างจากชายแดนเขมรเท่าใดนัก พวกเขาออกจากกรุงเทพในตอนเที่ยง มาถึงที่ตัวจังหวัดตราดก็เกือบเย็น ต้องนั่งรถสองแถวไปที่ท่าเรือ เพื่อขึ้นเรือไปยังเกาะที่พักอีกที ซึ่งกว่าจะถึงก็พลบค่ำแล้ว แต่ก็ได้ฟีลเหมือนกันท่ามกลางบรรยากาศท้องทะเลที่มีเสียงคลื่นดังเป็นระยะ หลังจากเติมพลังด้วยอาหารเย็นจนอิ่มแปร่แล้ว เก่งและเพื่อนๆก็เริ่มออกเดินสำรวจบ้านพัก และบริเวณโดยรอบ บ้านพักมีลักษณะเหมือนบังกะโลชายหาดทั่วไป ตั้งเรียงรายไปตามแนวชายหาดประมาณ10 หลัง ซึ่งบ้านของพวกเขานั้นเป็นบ้านหลังใหญ่ ด้านหลังของบ้านเป็นป่ารก ที่ติดกับเนินเขาสูงชัน มองไปมีแต่ความมืดที่ปกคลุมไปทั่ว ท่ามกลางเสียงสรรพสัตว์ต่างๆดังระงม พร้อมกับเสียงเสียงหนึ่งที่ทำให้เก่งต้องขนลุกชันด้วยความกลัวปนความสยอง นั่นก็คือเสียงของตุ๊กแก ที่ไต่ยั้วเยี้ยอยู่ตามผนังบ้าน เก่งและเพื่อนๆได้พูดคุยกับชาวบ้านที่มาทำงานที่นี่ ทุกคนก็พูดคุยดี ยกเว้นก็แต่ พ่อแม่ลูก3 คน ที่กำลังมองมาที่เก่งด้วยสายตาอันเย็นชา และท่าทีแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ในคืนนั้น คืนที่พระจันทร์ไม่โผล่มาทักทาย เพราะเป็นคืนเดือนมืด แต่ก็ยังพอมีแสงดาวที่อยู่เป็นเพื่อนกับพวกเขา ที่กำลังนั่งเฮฮากันอยู่ริมหาด จนเวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืน ทุกคนจึงเดินกลับเข้าบ้านพัก พอเริ่มง่วงและก็เมากันแล้ว ต่างก็หามุมใครมุมมันเพื่อพักผ่อนนอนหลับ ซึ่งโดยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ทำให้เก่งหลับไปอย่างง่ายดายเพียงไม่กี่อึดใจ แต่กลางดึกคืนนั้น เก่งก็สะดุ้งตื่นขึ้น เมื่อได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องระงมอยู่ด้านนอก เสียงของพวกมันดังราวกับว่ากำลังร้องเพลงประสานเสียงกันอยู่ เก่งรีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง พร้อมเอามืออุดหูด้วยความขยะแขยง แต่ก็อดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไมพวกเพื่อนๆของเก่ง มันยังนอนหลับกันอยู่อย่างสบายอารมณ์ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพัก เสียงตุ๊กแกก็เงียบลง แต่กลับมีเสียงของคนกำลังคุยกันอยู่ เก่งพยายามฟังว่า พวกเขาพูดอะไรกัน แต่ก็ไม่เข้าใจแม้แต่คำเดียว เพราะมันเป็นภาษาเขมร เก่งค่อยๆย่องเดินออกไปตรงประตู ภาพลางๆที่เห็นเบื้องหน้าคือ ผู้ชาย ผู้หญิง และเด็ก ที่เขาพบเมื่อช่วงหัวค่ำนั่นเอง ทันใดนั้น เสียงพูดคุยก็เงียบลงทันที ทั้งหมดหันมาและจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่เย็นชา เก่งตัดสินใจเอ่ยถามพวกนั้นเบาๆ เพราะกลัวเพื่อนๆจะตื่น มีอะไรเหรอครับ มาทำอะไรกันดึกๆดื่นๆอย่างเนี้ย เสียงของเก่งทำให้เพื่อนบางคนเริ่มขยับตัว เพียงเสี้ยววินาทีที่เก่งละสายตาจากหน้าประตู เมื่อหันกลับไปก็เห็นแต่พ่อแม่ แต่เด็กผู้ชายนั้นหายไป เก่งมองเข้ามาในห้องอีกครั้ง คราวนี้ก็ปรากฏภาพของเด็กผู้ชายเข้ามายืนอยู่ในห้องนอนแล้ว ในมือถือไม้ท่อนใหญ่ท่อนหนึ่ง แกว่งเล่นไปมา เขางงงันกับภาพที่เห็น ไม่เข้าใจว่าเจ้าเด็กนั่นแอบเข้ามาในห้องพักของพวกเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ โดยไม่คาดคิด เจ้าเด็กนี้ก็เริ่มวิ่งไปรอบๆห้อง กระโดดข้ามเพื่อนบางคนที่นอนอยู่ แถมยังเอาไม้มาเคาะผนังดังก๊อกก๊อกก๊อก พร้อมส่งเสียงกรีดร้อง มันดังโหยหวนมาก จนเขาต้องยกมือขึ้นปิดหู เพื่อนๆเก่งเริ่มตื่นขึ้นมา แล้วมองหน้ากันด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เก่งพยายามร้องห้ามเจ้าเด็กนั่น แต่มันก็ไม่ยอมหยุด ยังคงวิ่งเคาะฝาผนังรอบๆห้องต่อไป เขาเลยหันไปพูดกับพ่อแม่เด็ก ที่ยังยืนอยู่ที่เดิม พี่ช่วยมาเอาลูกออกไปหน่อยสิมาซนเลยดึกดื่นแบบนี้เนี่ย เก่งกวักมือเรียกสองคนนั่น แต่น่าแปลกที่พวกเขาเหล่านั้น ดูเหมือนจะไม่สนใจเลยว่า ลูกของตัวเองกำลังรบกวนแขกที่มาพักอยู่
คุยกับใครที่ไหนวะเก่ง นั่นเสียงอะไรวะ เสียงใครร้องวะใครเคาะฝาบ้านวะเนี่ย
ไอ้จอร์จถามขึ้นมาพร้อมกับหันไปมองรอบๆอย่างหวาดๆราวกับว่ามันไม่เห็นใครอยู่เลย ก็เรียกให้พ่อแม่ของเด็กเวรนี่มาเอาลูกเข้าไปอะสิวิ่งเล่นอยู่ได้คนจะหลับจะนอน เก่งโมโห และลุกขึ้นเพื่อจะเดินไปเปิดไฟ แต่ไม่รู้ทำไมถึงเปิดไม่ติดสักดวงเลย ห้องยังคงมืดมิด คราวนี้เพื่อนตื่นกันทุกคนแล้ว เสียงกรีดร้องและเสียงเคาะผนังห้องของเด็กเวรนั่น ก็ยังไม่หายไป เขาเลยตะโกนขึ้นอย่างเหลืออด ไอเด็กเวรหยุดเลยมึงหยุดวิ่งอยู่นี่นะ เมื่อสิ้นเสียงของเก่ง แสงจากดวงไฟหลายดวงบนเพดาน ก็พลันสว่างขึ้นโดยอัตโนมัติ เสียงอึกทึกครึกโครมเมื่อกี้นี้ และภาพของเด็กผู้ชายคนนั้นก็หายไปในพริบตา เขามองไปรอบๆเห็นพวกเพื่อนๆนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ และมองเขาด้วยความหวาดกลัว เก่งละสายตาจากเพื่อน แล้วรีบเดินไปที่ประตู เพื่อมองหาพ่อแม่ลูกสามคนนั่น แต่ก็ไม่พบอะไรเลย มีเพียงความว่างเปล่าและแสงไฟอันมืดสลัว เช้าวันรุ่งขึ้น เก่งเดินลงไปดูตรงบริเวณที่เห็นพ่อแม่และเด็กเมื่อคืน พบศาลเพียงตาตั้งอยู่สองหลัง เฮ้ย ทำไมเมื่อวานไม่มีใครเห็นศาลนี้สักคน เมื่อถามคนงานดูจึงทราบว่า มันถูกสร้างให้สามีภรรยา และลูกชาย ที่นั่งเรืออพยพมาจากกัมพูชาเพื่อหนีสงครามเมื่อหลายปีมาแล้ว ซึ่งโชคร้าย ที่เรือของทั้งสามคนที่นั่งกันมา ดันมาล่มจมน้ำตายกันหมด และศพทั้งสามได้ถูกคลื่นซัดมาเกยบริเวณชายหาด หน้าบ้านหลังนี้พอดี แต่ที่น่าแปลกก็คือ ไม่เคยมีใครพบวิญญาณของพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้มาก่อนเลย รู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องดับจิตกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ